เซลล์ที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันจะฆ่าตัวเองตายแต่มันยังมีเซลล์บางตัวที่มันไม่ยอมตายเปลี่ยนเป็นเซลล์ผีดิบอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองสายตา
อาจารย์คะเคยได้ยินเซลล์ผีดิบอะค่ะ
ครับผม
มีจริงเหรอคะ
เซลล์ผีดิบเพราะคุณเรียนรู้ได้ดีมากมีจริงและคิดว่ามันทำหน้าที่อะไรถึงเรียกว่าเซลล์ผีดิบอะ
มันน่าจะเป็นการแพร่เชื้ออะไรอย่างเงี้ย
เชื่อผมจะเล่าให้ฟังเซลล์ผีดิบมีจริงในร่างกายแล้วมันทำร้ายร่างกายเราด้วยร่างกายเราก็มีอายุขัยเนาะตั้งแต่อายุยืนอายุสั้นเราก็อยากให้เราอายุยืนและแข็งแรงด้วยในร่างกายเราเนี่ยจะมีเซลล์มากกว่า60ล้านล้านเซลล์มีเยอะมากก็จะมีเซลล์ที่อายุยืนอายุสั้นและเซลล์ที่มันป่วยหรือเซลล์ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะฆ่าตัวตายเป็นธรรมชาติเลยระเบิดตัวเองเลยเขาเรียกว่า apoptosis ยกตัวอย่างเช่นเซลล์เราเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยเราก็จะฆ่าเซลล์ตัวเองยกตัวอย่างอะไรอีกอะลูกอ๊อดรู้จักลูกอ๊อดไหม
รู้จัก
ลูกอ๊อดเนี่ยมันมีหางในตอนเด็กๆพอมันโตขึ้นมันกลายเป็นกบเนี่ยมันจะมีขาหางมันจะกุดไปแล้วเปลี่ยนเป็นขาเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์มันเปลี่ยนเซลล์ที่ไม่ใช้ก็จะฆ่าตัวเองตายไปแล้วก็มาเกิดเซลล์ใหม่เป็นเซลล์ขาขึ้นมาพวกกบก็ใช่แล้วก็คนก็เหมือนกันเซลล์ที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันจะมีการฆ่าตัวเองตายเขาเรียก apoptosis ก็คือการเซลล์ฆ่าตัวตายก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเซลล์ที่ไม่ใช้หรือเซลล์ที่มีปัญหาเนี่ยมันฆ่าตัวตายแต่มันยังมีเซลล์บางตัวที่มันไม่ยอมตายไอ้ตัวเนี้ยน่าสนใจเซลล์ที่ไม่ตายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ผีดิบคำถามคือเซลล์ผีดิบเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
คำตอบคือเซลล์ผีดิบมันเกิดขึ้นได้จากการกินอาหารแปรรูปหรือเกิดความเครียดหรือพวกสิ่งแวดล้อมกินเคมีอะไรเยอะแยะมันทำให้เซลล์เราเนี่ยควรที่จะตายแต่มันไม่ยอมตายมันเกิดปัญหาและที่ปัญหานี่คือเซลล์เนี่ยมันจะขับพิษออกมาทำให้เซลล์ดีๆที่อยู่รอบร่างกายเราเกิดปัญหาด้วยดีไม่ดีมันเปลี่ยนเซลล์ที่อยู่รอบร่างเราเปลี่ยนเป็นเซลล์ผีดิบได้ด้วยบางคนนะพอฟังคลิปผมเสร็จเรียบร้อยนะจะบอกว่ามีจริงเหรอง่ายนิดเดียวคุณไป search ทางอินเทอร์เน็ตได้เลยถ้ารู้ภาษาอังกฤษรู้ภาษาญี่ปุ่นยิ่งรู้เลยในโลกนี้เดี๋ยวนี้โกหกกันไม่ได้มีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นผลวิจัยกันจริงชอบมาถามว่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าคุณไปดูอินเทอร์เน็ตเลยดีกว่าถ้ามาถามผมว่ามีจริงหรือเปล่านะพูดอย่างเงี้ยมันหมดกำลังใจเราอุตส่าห์ไปหาข้อมูลดีๆมาคุณลองไปหาดูหนึ่งในเซลล์ผีดิบหรือหนึ่งในเซลล์ที่มันกลายพันธุ์ก็คือพวกมะเร็งพวกอัลไซเมอร์เป็นโรคทำให้เราแก่ไอ้แก่นี่ก็เหมือนกันทำให้ระบบการทำงานความคิดการย่อยการเหนื่อยกล้ามเนื้อฟื้นฟูใหม่มันกลับมายากก็เพราะว่าไอ้เซลล์ผีดิบมันเกิดขึ้นเยอะแล้วถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเซลล์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ข้างๆที่เป็นเซลล์แข็งแรงก็กลายเป็นเซลล์ผีดิบเหมือนกันอะไรเหมือนในหนังผีดิบนะถูกกัดสักพักนึงเปลี่ยนเป็นผีดิบไปเรื่อยๆเฮ้ยเราอย่าให้เราถูกกัดก็อย่าปล่อยให้เซลล์เราเป็นเซลล์ผีดิบไอ้สารอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราเกิดเป็นเซลล์ผีดิบแล้วมีสารอะไรที่เราป้องกันไม่ให้เราเป็นเซลล์ผีดิบหรือไม่ให้เราป่วยนั่นก็คือพวกสารที่อยู่ในพืชแล้วร่างกายเราเนี่ยผลิตเองไม่ได้เราถึงต้องกินพืชเราถึงกินอาหารดีๆแล้วมนุษย์เราในยุคนี้นะฮะก็ฉลาดอีกไปเอาสารต่างๆเนี่ยเช่นเกี่ยวกับเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเฟลูล่าสารที่ชื่อว่าเฟลูล่าแล้วเกี่ยวกับเรื่องพวกมะเร็งหรือเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดเพราะโรคเส้นเลือดที่เป็น1ใน3ของประเทศไทยคือโรคเส้นเลือดอุดตันหัวใจอุดตันสมองพวกนี้เขาเรียกว่าสารที่ชื่อว่าอันโตไซนินหรือสารที่เรียกว่าโพลีเฟนอลซึ่งตัวพวกนี้นะมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเนี่ยต่อสู้กับการที่เราไม่ให้เซลล์เราเนี่ยกลายพันธุ์มีการทดลองจากหนูด้วยทำให้หนูมันมีความจำเสื่อมเกี่ยวกับเรื่องอุดตันเส้นเลือดเนี่ยกลุ่มนึงปล่อยให้หนูเนี่ยนะไม่ต้องเติมแต่กลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่ให้หนูเนี่ยได้ใช้สารที่ชื่อว่าเฟลูล่าหรือโพลีเฟนอลเนี่ยกลับกลายเป็นอาทิตย์หนึ่งมันจำเกาะกลางน้ำเนี่ยได้แม่นกว่าหนูที่ไม่ได้ใช้สารนี้ก็ทำให้รู้เลยว่าอ๋อมันเกี่ยวข้องเลยมันมีการต่อต้านอนุมูลอิสระไปเอามาจากพืชทำไมพืชถึงไม่ตายอ่ะก็เพราะว่าพืชอายุยืน200ปี1,000ปี500ปีอายุยืนมากกว่าคนเพราะมันมีสารพวกนี้แล้วพืชมันขยับตัวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พืชมันขยับตัวไม่ได้แต่มันผลิตสารพวกนี้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเชื้อโรคธรรมชาติหรือหนอนหรืออะไรเข้ามาชอนไชแต่มันจะมีความขมมากเลยสารพวกนี้ลองพูดตามนะโพลีเฟนอล
โพลิฟีนอล
เฟลูล่า
เซลลูล่า
อันโตไซนิน
แอนโทไซยานิน
ลูจิน
ลูจิน
ต่างๆเนี่ย
และสารอาหารพวกนี้มีไหมคะอาจารย์ในประเทศไทย
ดีมากครับ ผมพูดว่าดีมากแต่มันหายาก ตอนนี้มีในประเทศไทยแล้วผมเอาเข้ามา ก็คือบริษัทที่เขาผลิตมาในประเทศญี่ปุ่นครับนี่ครับมีสารที่ชื่อว่าลูจิน อันโตไซยานิน เลสเวราทอลแล้วก็ลูเตอินลูจินนี่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือด เกี่ยวกับเรื่องสมองด้วย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง อันนี้เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือด อันนี้เกี่ยวกับเรื่องสมอง อันนี้เกี่ยวกับเรื่องสายตา เพราะยุคนี้นะครับคนใช้มือถือใช้ดูทีวีดูแสงเยอะมากอันตรายกับสายตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีพวกนี้ผสมกันอยู่ในนี้เลย หายากมากตอนนี้ผมกินอยู่ ไม่พอตัวนี้ที่ดีอีกอย่างคือมีจุลินทรีย์2อย่าง ซึ่งจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า biogenic biogenic นี้มีหน้าที่อะไรครับ มันคือเอาจุลินทรีย์เนี่ยไปเพาะนอกร่างกาย แล้วผลิตสารดีๆที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยเอากลับคืนมาในร่างกายเรา โดยร่างกายเราไม่ต้องผลิต เอาไปเพาะนอกร่างกายแล้วเอากลับคืนมา ผมเลยตั้งชื่อว่าเป็น 8 ยอดมนุษย์ครับ ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยแข็งแรงได้ครับ ทุกอย่างนี้มาจากธรรมชาติหมดเลย เอามาจากพืชสกัดออกมา โดยนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ผ่าน GMP ที่ปลอดภัยครับ คืออยากเสริมอย่างนี้ครับว่าชอบมีคนถามว่าหาซื้อที่ไหนหาซื้อที่ไหน ผมแนะนำพวกคลิปดีๆแล้วบางทีหาซื้อไม่ได้ ผมก็เลยไปหาสิ่งที่หาได้จับต้องได้มา เดี๋ยวกลายเป็นว่าแนะนำเฉยๆเลยจับต้องไม่ได้ ผมก็เลยหนักใจหาไม่ได้ก็คือไปปรึกษานักวิจัย กลายเป็นว่าผลิตสิ่งนี้ขึ้นมา ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่มีของกินพิเศษตัวนี้ขึ้นมา โดยการผลิตจากประเทศญี่ปุ่น GMP ญี่ปุ่นได้รับการยอมรับจากรัฐบาลญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆสนใจให้ทักมาที่นี้ ถ้าไม่ทักมาที่นี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ ให้พูดว่าสั่งซื้อ 8 ยอดมนุษย์ครับ ถ้าไม่ทักมาที่นี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ